จักรยานสีชมพู จักรยานสีชมพู วันนี้ของขวัญมาปั่นจักรยาน
Steer.
ของขวัญมาปั่นจักรยาน ขวัญปั่นจักรยาน อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยปั่นจักรยานก็ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไม่ยิ้มเลย
เพื่อนๆก็ทำแหละแต่ว่าผมก็บอกว่า ไม่
วันนี้คุณตาพาของขวัญมาปั่นจักรยาน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว
There you go.
เออเออ
Whoops. Almost.
ไม่ยิ้มเลย จะ เออยิ้มก่อนยิ้มก่อน
Yeah, turn around, yeah.